เอาละครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอาวุธของดาบใหญ่นะครับผมที่ผมติดติดปากว่ากระบี่เป็นดาบนั่นแหละโอเค อาวุธนี้นะฮะเป็น หนึ่งในอาวุธในหมวดประจันบานเลยนะครับผมที่ว่าเล่นกันบ่อยมาก อ่าอาวุธดาบเนี่ยนะครับผมอ่าจะสามอ่าเป็นหนึ่งในสามอาวุธที่ตีหนักนะครับผมซึ่งตีหนักกว่าทวนนะฮะ แต่ว่ามีพลังพอๆกับลูกตุ้มนะครับผมลูกตุ้มเนี่ยจะอยู่ อ่าใน คลิปถัดไปนะฮะโอเคเรามาดูส่วนการควบคุมของดาบกัน ดาบเนี่ยนะครับผมจะประเดิมด้วยการท่าคลิกนะครับผมคลิกสามที ถ้าคลิกครั้งที่สามจะเป็นการทุบดาบลงพื้นนะครับผมแต่ว่าผมแนะนำให้ใช้แค่สองทีพอนะฮะนะครับผมถ้าเกิดจากคลิกสามทีเนี่ย อ่ามันเอาไว้ใช้หลอกนะครับผมซึ่งถ้าหลอกเนี่ยมันก็ใช้ยากอยู่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าประสบการณ์แล้วก็เทคนิคในการใช้ด้วยนะครับผม ก็จะมีท่าคลิกนั่นแหละอ่าที่เป็นตัวเปิดนะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นท่างัดท่างัดเนี่ยโดยการกดได้โดยการกดอ่า W คลิกนะครับผมก็จะเป็นการงัดดาบขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นอ่าจุกอยู่เป็นประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับผมก็จะคล้ายๆกับทวนนั่นเองโดยการงัดศัตรูขึ้นไปกลางอากาศมันก็จะลอยขึ้นไปนะฮะ ต่อไปนะผมอ่าถ้า A คลิกนะผมก็จะเป็นการแกว่งดาบอย่างนี้นะฮะเหมือนว่าสะบัดดาบนั่นเองก็จะลด damage ได้สูงเหมือนกัน ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นท่า D คลิกเออ D คลิกก็จะเป็นท่าแกว่งดาบไปซ้ายขวานั่นเองนะ ท่านี้ก็ลด damage ได้พอสมควรเลย ต่อไปนะผมท่าที่ยอดฮิตกันมากเลยนะที่ผมเจอบ่อยๆเลยก็คือ S คลิกนะครับผมท่านี้จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นจุกนะฮะ จุกแบบนานมากจุกอยู่ประมาณอ่า สามถึงสี่วิได้เลยนะครับผม ซึ่งพอจุกเนี่ย ก็จะต่อ combo อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ อ่าถ้า combo ของดาบเนี่ยจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับผมแต่ว่าโดยพื้นฐานอ่ะที่ว่าใช้ใช้กันนำร่องก็ก็ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ท่าต่อไปของดาบเนี่ยก็จะมีอ่าท่าอะไรนะ S อ่า เอส ดับเบิลยู คลิกนะครับผมเป็นการดึงดาบขึ้นมาอย่างนี้ฮะจากพื้นนะฮะท่านี้ก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในท่ายอดฮิตเหมือนกัน อ่าต่อไปนะครับผมก็จะเป็นท่า เอส เอส คลิกนะครับผมของดาบ ก็จะเป็นการ อ่าเอาดาบพุ่งไปข้างหน้านะ ต่อไปจะเป็นท่าสับฮะสับหัวฮะสับหมูสับเนี่ยแหละฮะโดยการกดกระโดดนะผมแล้วกด S คลิกนะผมจะเป็นการสับนะฮะกระโดดกลางเอ้ยกระโดดกลางอากาศนะผมแล้วก็สับลงมานะสับเลยสับสับ สับสับเลยฮะสับสับสับหมูสับนะฮะ โอเค ต่อไปนะฮะท่าที่ว่าใช้กันในโหมดประจันเลยนะฮะก็เป็น เอ ดี เอ ดี ก็เป็นการหมุนดาบแบบนี้นั่นเอง ซึ่งเอาไว้ใช้ตอนโหมดประจันบานนี่จะใช้ได้ดีมากเลยนะแต่ว่าในโหมดเล่นคนเดียวเนี่ยมันจะใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาละผมต่อไปเรามาดูในส่วนของท่าไม้ตายกัน ท่าไม้ตายของดาบเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามท่าเหมือนกันนะนะครับผมมีท่าย่อยสองท่าแล้วก็มีท่าเต็มหนึ่งท่า ท่าย่อยเนี่ยท่าแรกเนี่ยจะทำได้โดยการเกรดเกรดมี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนั้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผมเกรดเนี่ย แล้วเราก็อ่ายังไงล่ะกด อ่า เอส เอส ดับเบิลยู นะผมจะเป็นการตบสายฟ้าไปข้างหน้า ก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะโดยการกด ดี เอ ดี เอ เนี่ยจะเป็นการหมุนดาบด้วยความเร็วนะผมแล้วก็ตบลงไปที่พื้นนะฮะ ซึ่งท่านี้จะคล้ายๆกับท่า เอ ดี นะครับผมแต่ว่าท่านี้จะเป็นท่าเจาะเกาะนั่นเอง ต่อไปเป็นท่าเต็มนะผมท่าเต็มเนี่ยจะกดได้ก็ต่อเมื่อกด อ่า เอ ดี เอส นะผมก็จะเป็นการ อ่าหมุนว่าไงอ่ะหมุนดาบเนี่ยฮะแบบประมาณลำดาบเนี่ยแหละ แล้วจังหวะสุดท้ายก็ตบดาบก็ประมาณนี้นะครับผม โดยหลักของดาบแล้วก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม เอาละครับผมต่อไปก็จะเป็น ลูกตุ้มนะครับผมซึ่งที่ผมได้พูดเอาไว้ ในการเล่นดาบไปเมื่อกี้นั่นเองก็จะเป็นหนึ่งในสามอาวุธที่ตีหนักนะครับผมซึ่งความหนักของมันตอนนี้จะพอๆกับดาบเลยนะผมหรือว่าแรงกว่าดาบนี่แหละผมก็จำไม่ได้ละ ซึ่งลูกตุ้มเนี่ย จะมีความช้านะครับผม แพ็กนี้เขาก็เลยปรับให้ว่าสามารถเล่น combo ได้หลากหลายขึ้นนะครับผมซึ่ง combo ของทวนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ combo ของตุ้มเนี่ยมันก็จะเล่นได้น้อยนะน้อยนะครับผมแต่ว่าสามารถเล่นได้เรื่อยๆคือเป็น combo มันจะ ใช้ได้พอสมควรเลยนะฮะ เอาแล้วครับผมยอด combo ทวนนะฮะอ่าก็จะคล้ายๆกับดาบนะครับผม ถ้าเรากดคลิกนะผมก็จะเป็นการเตะเท้าไปข้างหน้านะครับผมจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นล้มลงไปนะครับผมและระยะก็ไกลด้วย ท่าของลูกตุ้มเนี่ยโดยหลักๆแล้วก็จะมีท่างัดนะผมงัดอย่างนี้นะฮะโดยการกดงัดนะครับแล้วก็กดงัดขึ้นอีกทีก็จะเป็นงัดขึ้นที่สูงกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็จบด้วยท่า เอส เอส คลิกนะผมก็จะเป็นการทุบลงที่พื้นนะฮะ ซึ่ง combo เนี่ย ใช้กันมากเลยนะผมในห้องโหมดประมุขเลยหรือว่าทุกห้องเลยแหละโอเค ต่อไปนะผมก็จะเป็นท่า เอ ดี เอ ดี ก็จะเป็นการแกว่งตุ้มอย่างนี้นะฮะ ซึ่งท่านี้จะเป็นท่าเจาะเกาะนั้นนะครับผมแต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันช้าแค่นั้นเอง แล้วก็อีกท่านึงท่าที่ใช้กันคือกดงัดนะผมแล้วก็กด เอ ดี เอส นะครับผมมันก็จะเป็นทำการหมุนลูกตุ้มไปรอบๆตัวนะครับผมแล้วก็ทุบลงในจังหวะท้าย โดยหลักๆของลูกตุ้มแล้วก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะผมอ่าใช่แล้วก็ท่ากระโดดเนี่ยผมลืมท่ากระโดดตลอดเลย ท่ากระโดดของตุ้มเนี่ย จะทำอ่าเหมือนกับดาบนะผมในการกระโดดถีบนะฮะ แล้วก็มีอีกมีอีกท่าหนึ่งกดคล้ายๆกระดาบนะผมของดาบเนี่ยจะเป็นการสับแต่อันเนี้ยจะเป็นการทุบนะครับผม <laughs> กดกระโดดนะผมแล้วก็กด S คลิกนะฮะก็จะเป็นการกระโดดหมุนตัวทุบลงมานะผม เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของท่าไม้ตายกัน ท่าไม้ตายของลูกตุ้มเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามท่านะครับผมโดยท่าย่อยหนึ่งท่าแล้วก็ท่าเต็มสองท่านะฮะท่าย่อยเนี่ย กดได้ด้วยการกด เอ ดี ดับเบิลยู คลิกนะครับผมก็จะเป็นการ ใช้พลังของตุ้มนะผมตบพื้นนะ จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้น หมดสติเป็นเวลา หกถึงเจ็ด วิได้เลยนะผมหรือเปล่านะ <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละ ใช้แสงตบลงไปนั่นเองนะครับ ต่อไป ท่าที่ยอดฮิตกันในหมวดประจันบานเลยนะครับผมคือท่านี้นะครับผมโดยการชาร์จพลังงานตุ้มนะครับผมแล้วก็ปล่อยลงสู่พื้นนะครับผมสามารถทำได้โดยการกด เอส เอส ดับเบิลยู คลิกนะครับผม มันก็จะเป็นการชาร์จพลังงานที่ตุ้มนะครับผมแล้วก็ ขึ้นไปบนอากาศนะครับผมแล้วก็ปล่อยลงมา ก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราเล่นในหมวดประจันบานเนี่ยจะไม่สามารถลอยได้นะนะครับผม ซึ่งกฎตรงนี้เป็นกฎเหมือนว่าต้องห้ามเลยแต่ว่ามันแบบจริงๆแล้วมันห้ามไหมมันก็ไม่ห้ามหรอกนะครับผมแต่ว่า ถ้าพูดถึงหลักความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดมีคนอื่นเล่นด้วยอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราใช้ท่าเนี้ย ถ้าเกิดเราใช้ท่าเนี้ย ระยะกว้างของสนามเนี่ยมันจะโดนทั้งแมปเลยนะครับผมก็จะก็มันก็อาจจะไปสามารถรบกวนคนอื่นที่กำลังสู้อยู่ได้นะครับผมเขาก็เลยบอกว่าอ่าอย่าลอยตุ้มในโหมดของประมุขนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นโหมดประจันบานเนี่ยก็ลอยๆไปฮะ ต่อไปจะเป็นท่าเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเราเองนะครับผมโดยการกด เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะผมจะเป็นการสร้างเกราะบาเรียขึ้นมานะนะครับผมแต่ว่าเราต้องใช้เกียร์เต็มนะโอเค โดยหลักๆแล้วของลูกตุ้มก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เอาละครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของดาบซามูไรนะครับผมดาบซามูไรหรือว่าดาบฟ้าดินนั่นเอง ดาบซามูไรเนี่ยจะแบ่งออกเป็น ทั้งหมด สามแบบนะครับผมสามารถโจมตีได้ ใน ทั้งหมด สามรูปแบบนะครับผม ซึ่งรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นรูปแบบ ในส่วนของเก็บอยู่ในฝักนะครับผม ประมาณว่ามันคมในฝักนั่นเองอ่า ซึ่ง combo ที่ว่าดาบอยู่ในฝักเนี่ยจะมีท่าน้อยมากเลยเลยนะครับผมเป็นท่า combo ที่น้อยมาก ถ้า combo ของเก็บดาบเนี่ยก็จะมี เอส ดับเบิลยู คลิกนะนะครับผมแล้วก็กด ดับเบิลยู เอส นะครับผมซึ่งเป็นการสลับกันไปฟันไปข้างหน้าฟันไปข้างหลังฟันไปข้างหน้าฟันไปข้างหลังอย่างนี้นะฮะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งจะเป็นท่าคลิกนะนะครับผมคลิกสามครั้งมันก็จะเป็นการเหมือนกับว่า จะถอดฝักนั่นแหละผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถอดฝักอ่ะมันเหมือนว่าจิ้มๆไปแล้วฝักมันจะหลุดเงี้ยแล้วมันก็ใช้ ใช้ปลายไอ้ปลายดาบของมันเนี่ยดึงกลับมานะ ไม่รู้มันทำได้ยังไงนะฮะ <laughs> ชีวิตจริงทำไม่ได้นะเนี่ย ว่าเป็นนั่น โอเคผมต่อไป ก็ ถ้าไม่ตายตอนเก็บฝักเนี่ย อ่า ก็จะมี ท่าเดียวนะฮะ อ่า ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดสามรูปแบบเนี่ยจะมีท่าไม้ตายของมันอยู่นะครับผม ซึ่งท่าไม้ตายการเก็บฝักเนี่ยจะเป็นท่าใหญ่นะครับผม โดยการกด เอส เอส แล้วก็ W คลิกนะครับผม จะเป็นการชักดาบออกมา แล้วก็ฟันเป็นชุดๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จบแบบเท่ๆอย่างนี้นะฮะ โดยการโยนดาบลงมานะ เพื่อลงฝักนะ <coughs> ดูใหม่ ดูใหม่อีกครั้งนะฮะ มันจะเป็นการดึงดาบออกมานะครับผม แล้วก็ฟันเป็นชุดๆอย่างนี้ครับ แล้วก็เก็บดาบแบบเท่ๆนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปมาดูในรูปแบบที่สองกันนะครับผม รูปแบบที่สองเนี่ยจะเป็นการดึง อ่า ดึงดาบมันออกมา โดยการกด D คลิกนะครับผม ก็จะเป็นการดึงดาบมันออกมา ซึ่งท่านี้ อ่า ซึ่งในรูปแบบนี้จะมีคอมโบเล่นเนี่ย ก็เยอะอยู่นะผมจะเยอะกว่าถ้าเก็บฝักนั่นเอง ท่านี้หลักๆแล้วก็จะมีการคลิกนั่นเองนะผม โดยการกด คลิกเนี้ยผม คลิกสาม คลิก คลิกสามจังหวะ โดยจังหวะที่สามเนี่ย สันดาบอะ จังหวะที่สามเนี่ยจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นล้มลงนะครับผม โดยการกดคลิกสามทีนั่นเอง อ่า ต่อไปในส่วนนี้ก็จะมีคอมโบเพิ่มเติมอีกก็คือการกด S คลิกนะผม S คลิกเนี่ยจะเป็นการไปในช่วงของส่วนด้านล่างนะครับผม แต่ว่าถ้าเรากด S คลิกอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการสกัดขานะผม ก็ประมาณว่าเตะขาให้ล้มอย่างเงี้ยฮะประมาณนี้ โดยหลักๆของท่าดาบมันแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ท่านี้เอง เอ้ยมันก็จะมีอยู่เท่านี้เองนะผมท่านี้นะโอ้ลิ้นพันกันหมดแล้วตอนนี้ อ่าเกจสำหรับอ่าท่านี้นะผมจะเป็นท่าย่อยนะฮะใช้เกจ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันโอเคโดยการกด ดับเบิลยู ดับเบิลยู คลิกนะครับผมจะเป็นการถีบแล้วก็ กวาดแสงดาบขึ้นกลางอากาศนะผมอ่าเป็นการกวาดดาบขึ้นไป เอาแล้วผมต่อไปจะเป็นรูปแบบ รูปแบบสุดท้ายนะครับผมเป็นรูปแบบ ต่อดาบนั่นเองโดยการต่อกับอ่าฝักนั่นเอง ท่านี้จะมีคอมโบลูกเล่นพอๆกับอ่าถอดฝักเลยนะเลยนะครับผม ซึ่งคอมโบทั้งหมดเนี่ยเราต้องเอามารีมิกกันเอาเอาเองนะผม ทั้งท่าเก็บฝักท่าถอดฝักท่าต่อฝักเราต้องเอามา mix กันเองนะผม mix รวมกันให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันนะฮะ ซึ่งถ้าต่อฝักเนี่ยจะมีหลักๆคอมโบเลยก็จะเป็นการคลิกนะฮะคลิกเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกับว่าฟันไปข้างหน้านะครับผมซึ่งระยะในการฟันเนี่ยมันจะยาวมาก ต่อไปก็จะเป็นท่างัดงัดก็ต้องกด W คลิกเหมือนกันนะผมก็จะเป็นการงัดงัดไปเสร็จแล้วเนี่ยศัตรูก็จะล้มเลยนะศัตรูหรือฝ่ายตรงข้ามก็จะก็จะล้มไปเลย แล้วก็ต่อด้วยท่าคอมโบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู คลิกนะผมเป็นการหมุนตัวอ่าหมุนตัว หมุนตัวไปหาอ่าฝ่ายตรงข้ามนะผม แล้วก็ จบด้วยท่า S คลิกนะครับผมนี่เป็นคอมโบที่ใช้นิยมกันมากเลยนะครับผมด้วยการกดงัดอย่างนี้แล้วก็พุ่งเข้าไปหาศัตรูแล้วก็กด S คลิกนะครับผมเป็นการท่าจบนั่นเอง ซึ่งโดยรวมแล้วท่าพื้นฐานของในการต่อฝักก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมจะเป็นมีแค่นี้แหละถ้าเอ่อท่าต่อดาบก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปเป็นท่าไม้ตายของมันนะครับผมท่าไม้ตายของต่อฝักเนี่ยใช้แค่เกรดเกรด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นท่าย่อย โดยการกด เอส เอส ดับเบิลยู นะฮะก็จะเป็นการ ปล่อยดาบพุ่งดาบใส่ศัตรูนั่นเองนะผมใส่ศัตรูนะฮะหรือพุ่งใส่ตรงข้ามนี่ฮะ พุ่งใส่ฝ่ายตรงข้ามนั่นเองโดยการกดกด เอส เอส ดับเบิลยู นะผมเหมือนประมาณคมแฝกนะฮะ ประมาณนั้น ปล่อยดาบออกไปนะฮะ เอาละผมสำหรับโดยรวมของดาบฟ้าดินหรือว่าดาบซามูไรก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม เอาละครับผมต่อไปก็จะเป็นเอ่อส่วนของอาวุธสนับมือนะครับผมสนับมือเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับพวกนักมวยนะครับผมโดยการเอ่อ moonwalk นะฮะ moonwalk หลบๆอย่างนี้นะฮะ การหลบๆอย่างนี้ได้ก็ต้องกดทิศทางย้ำๆสองครั้งนะครับผมกดทิศทางสองครั้งแล้วก็มันก็จะไปเองนะโดยการ moonwalk อย่างนี้นะ moonwalk เหมือนนักมวยเลยนะ step อ่าพูดง่ายๆว่าเป็น step เท้านะครับผม โดย combo พื้นฐานของสนับเนี่ย หลักๆของมันคือการหลบนั่นเองนะครับผมโดยการ movement นะฮะหรือว่าเรียกกันว่า step นั่นเอง step หลบขึ้นขึ้นหน้าหน้าซ้ายซ้ายขวาขวาอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ โดย combo หลักๆของมันเนี่ยประเดิมโดยนะฮะโดยการคลิกนั่นเอง ในจังหวะคลิกของสนับมือเนี่ยจะคลิกทั้งหมดเป็นสามครั้งนะครับผมซึ่งจังหวะที่สามเนี่ยจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามล้มนะฮะ ต่อไปนะผมจะอ่าจะเป็นท่าเหมือนว่าใช้แรงนะใช้แรงลม โดยการตบปัดไปข้างหน้านะครับผมโดยการกดอ่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู คลิกนะฮะก็จะเป็นการใช้พลังตบไปข้างหน้านะครับผมจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นกระเด็นเลยนะกระเด็นแล้วก็ล้มด้วยแล้วก็เป็นท่าที่เจาะเกราะด้วยนั่นเอง ต่อไปท่าที่ยอดฮิตกันมากเลยนะครับผม เอส เอส คลิกนะฮะจะเป็นการพุ่งไปหา ฝ่ายตรงข้าม ซึ่งท่านี้จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นล้มลงได้นะฮะ ต่อไปท่า A เอ เอ คลิกนะครับผมก็จะเป็นอ่าท่าเหมือนว่าเปลี่ยนอาวุธ นะครับผมแต่ว่าถ้าเราเล่น อาวุธมันชิ้นเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าถ้าใช้แสงหลอกอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมแต่ว่าถ้าเรามีอาวุธเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นอาวุธชิ้นที่สองเลย ต่อไปจะเป็นท่า อ่า ดับเบิลยู เอส นะครับผมโดยการต่อยหมัดไปด้านหลังนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะฮะ ต่อไปเป็นท่างัดของสนับมือนะครับผมท่างัดของสนับมือเนี่ยจะทำได้ก็ โดยการกด S W นะผมก็จะเป็นท่างัดขึ้นอย่างนี้นะฮะ พอเรางัดเสร็จแล้วเนี่ย combo ที่ยอดฮิตเลยนะผมให้เราต่อ combo โดยการกด S W W คลิกต่อไปเลยนะฮะก็จะเป็นท่าข่วนอย่างนี้นะผม แล้วก็ปิดฉากด้วยท่า เอ ดี คลิกนะผมก็จะเป็นการหมุนมืออย่างนี้นะ เอ ดี คลิก หรือว่าจะจบด้วยท่า เอส เอส คลิกก็ได้นะครับผม ก็แล้วก็แล้วแต่คนที่จะเล่นเลยนะครับผมว่าเราจะเอา combo มาต่อเราเป็นยังไงนั่นเอง ส่วนท่าจัมป์โจมตีเนี่ยของสนับมือเนี่ยจะเป็นท่ากระโดดเตะนะฮะเหมือนจะพวก Street Fighter นะผมเขาเรียกท่าอะไรนะ อ่าคล้ายๆอ่าท่าหมุนเท้าเตะนั่นเองนะโดยการกดกระโดดแล้วก็คลิกไปสองทีหรือว่าคลิกไปหนึ่งทีก็ได้นะคลิกหนึ่งทีก็จะเตะครั้งเดียวนะครับผมแต่ว่าถ้าเรากดสองทีมันก็จะเตะไปสองครั้งนะฮะ แล้วก็ท่าที่ว่าข่วนลงมานั้นนะครับผมก็สามารถทำได้โดยการกดกระโดดแล้วกด S คลิกนะครับผมจะเป็นการประมาณว่าข่วนลงมากลางอากาศนั่นเอง ผมก็ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่มันก็น่าจะประมาณว่ากระโดดไปเงี้ยแล้วแล้วก็ข่วน ในส่วนหัวของฝ่ายตรงข้ามประมาณว่าถ้าหากฝ่ายตรงข้ามลอยมาเงี้ยเรากระโดดแล้วเราก็สวนลงได้นะฮะ อ่าแล้วครับผมต่อไปเรามาดูในส่วนของท่าไม้ตายกันนะกันนะครับผมท่าไม้ตายของ สนับมือเนี่ยจะแบ่งเป็นหมดสามท่านะครับผมซึ่งจะมีหนึ่งท่าย่อยแล้วก็สองท่าเต็มนะฮะ ท่าย่อยของมันเนี่ย อ่าก็จะมีท่า เอ ดี ดับเบิลยู Kick นะครับผมจะเป็นการปล่อยบอลพลังงานสีฟ้าออกไปนั่นเองนะครับผม จะปล่อยบอลพลังงานออกไปโดยการชาร์จไว้จังหวะดึงนะครับผมแล้วก็ปล่อยออกไป แต่ว่าถ้าหากเราทำอย่างเงี้ยมันจะเสียเวลานะครับผมผมแนะนำเลยนะให้กด R เอ เอ คลิกหรือว่า D ดี ดี คลิกก็ได้นะครับผมเป็นการเหมือนกับว่า หลอกอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นแสงๆอย่างนี้นะครับผมถ้าเรากด เอ เอ คลิกอืมแล้วก็ปล่อยพลังเลยนะมันจะปล่อยไปเลยนะครับผมซึ่งถ้าเรามานั่งปล่อยพลังเนี่ยมันจะช้าไปนะครับผมจะสามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้น วิ่งมาสวนเราทันได้นะฮะ ซึ่งท่านี้จะเป็นท่าลัดเลยก็ว่าได้ โอเคต่อไปจะเป็นท่าเต็มนะ จะเป็นท่าเต็มนะครับผมในการกด เอ ดี เอส นะครับผม ก็จะเป็นการ ใช้ ยังไงอะเหมือนเป็นคอมโบต่อเนื่องของสนับมือนั่นเองนะฮะ โดยการท่าจังหวะจบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการใช้บอลพลังงานยิงลงมาที่พื้นนะฮะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าใช้เกียร์เต็มเหมือนกันแต่ว่าท่านี้จะเป็นการ buff นะฮะ buff ให้ตัวเองนั้นตีหนักขึ้นนะครับผมตีหนักขึ้นประมาณไม่รู้กี่เท่านะ โดยการกดเอ่อ เอส เอส แล้วก็ ดับเบิลยู นะครับผม มากดปุ๊บมามันก็จะเป็น buff หมัดแดงนะครับผมแต่ว่าซึ่งด้วย skill เนี่ยก็ตามที่ผมได้บอกเอาไว้ว่าหัวหน้า clan ของ Forever Ability เนี่ยจะเป็นคน เพิ่ม skin ของเกมนี้นะผมเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ยผมก็เดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่า ทางพี่แกเขาจะเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรลงไปอีกนะครับผม ซึ่ง combo หลักๆของ สนับมือก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับผม อ่าตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ช่วงอาวุธสุดท้ายแล้วนะผมอาวุธชิ้นสุดท้ายเลยนะของในเกมนี้นั่นนั่นก็คือดาบนินจานั่นเองนะผมดาบนินจาหรืออาวุธนินจานั่นเอง อ่าซึ่งอาวุธนินจาเนี่ยจะเป็นอาวุธที่มีความเร็ว สูงสุดเลยนะผมในสำหรับ มันในบรรดาอาวุธที่ผ่านมา ซึ่งมีความเร็ว พอๆกับสองพายเลยนะผมเผลอๆเร็วกว่าด้วย แต่ว่ามันมีข้อเสียคือมันตีเบานั่นเองตีเบามากไม่ใช่ตีเบาธรรมดาตีเบาเบาเบาแบบโคตรเลยนะฮะ ซึ่ง คนที่จะเล่น อาวุธนินจาได้เนี่ยจำเป็นต้อง มี combo ที่แบบเทพๆนะผมถึงแบบจะเล่นได้เพราะว่าไออาวุธนินจาเนี่ยถ้าเกิดเราพลาดแม้แต่นิดเดียวเนี่ยมันก็ยังไงล่ะ มันมันเป็นอาวุธที่ตีเบาด้วยนะครับผมแต่ว่ามันบวกกับความเร็วนั่นเอง ซึ่งแพ็กนี้มันได้ปรับออกมาแบบประมาณว่ามีความเร็วสูงสุดแต่ว่าตีเบาต่ำสุดนั่นเองซึ่งก็จะหักล้างข้อเสียกันไปนะฮะ ซึ่ง combo หลักๆของมันเนี่ยก็จะเป็นการคลิกนั่นเองนะครับผมคลิกเนี่ยมันจะคลิกได้แค่สองครั้งนะฮะ มันจะเป็นการหมุนแล้วก็ใช้เท้าเตะนั่นเอง ส่วนอีกท่าหนึ่งเป็นท่า W คลิกนะครับผมจะเป็นการ ตบตบดาบเอ้ยตบอาวุธของมันไปข้างหน้านะครับผม แล้วก็มีท่า S คลิกนะครับผมเป็นการแบบตัด แกว่งดาบออกไปจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามล้มนะฮะ แล้วก็มีท่าอะไรนะ มุดพื้นไปด้านล่างโดยการกด A D W นะผมจะเป็นท่ามุดพื้นไปด้านล่างโดยการมุดไปตรงช่วงล่างนะผมของฝ่ายตรงข้ามจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นล้มลงไปเลยนะฮะ อ่าแล้วก็มีเอ่อท่า เอส เอส ดับเบิลยู นะผมจะเป็นเหมือนกับว่ากระโดดโดยการ เอ่อยังไงอะ มันเป็นเหมือนวงเสี้ยวอะไรสักอย่างเนี่ยนะผมจะสามารถเป็นท่าที่เจาะเกราะได้ แล้วก็จะมีอยู่อีกท่าหนึ่งที่ว่าเอาไว้ใช้ต่อกับท่านี้นะครับผมหรือว่าท่านี้นั่นเอง ก็คือท่า เอส ดับเบิลยู เอ้ยไม่ใช่กดอ่าอะไรนะท่า ดับเบิลยู เอส นะ อ่ากดท่า ดับเบิลยู เอส นะครับผม โดยการมันจะควง อาวุธนินจาแล้วก็ไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็ปักใส่ฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง ซึ่งถ้าหากเรากดอ่า ดับเบิลยู เอส อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบลูดนะครับผมเหมือนกับว่ากดลงไปทีนึงแล้วก็ลูดดึงขึ้นมาซึ่งจะเพิ่มความแรงได้นั่นนั่นเองนะนะครับผม ต่อไปนะอ่าส่วน ถ้าเทคนิคการตัดของอาวุธนี้รู้สึกจะไม่มีนะครับผม ซึ่งถ้าเรากดกระโดดเนี่ยก็จะเป็นการคลิกประมาณนี้นะครับผมซึ่งจังหวะที่สองเนี่ยจะคล้ายๆกับจำพวกอาวุธตัดนะครับผมจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นล้มนะฮะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งคือเป็นการกระโดดแล้วก็ม้วนตัวลงมาโดยการกดกระโดดนะครับผมแล้วก็กด S คลิกนะฮะมันก็จะทำการม้วนตัวลงมา โดย combo พื้นฐานหลักๆของ อาวุธนินจาเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะนะครับผม ส่วนการ dash เนี่ย dash เนี่ยโดยการกดทิศทางสองครั้งนะครับผม แล้วก็กดคลิกไปด้วย ก็จะเป็นการ dash นั่นเอง สามารถ dash กลางอากาศได้ด้วยนะครับผม โดยการกดกระโดดแล้วก็กดทิศทางเหมือนกัน แต่ว่าจะทำได้แค่ <laughs> จะทำได้แค่ทิศทางเดียวนะ ผมจะไม่สามารถทำเหมือนบนพื้นได้ ที่ว่าไปทางไหนก็ได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวส่วนต่อไปก็จะเป็นท่าไม้ตายของ อาวุธของนินจานั่นเองนะครับผม โดยการอ่ามัน ท่าไม้ตายของนินจาเนี่ย จะแบ่งออกเป็น ทั้งหมด สามท่านะครับผม จะเป็น ท่าย่อยสองท่า แล้วก็ ท่าเต็มหนึ่งท่านะครับผม ซึ่ง ท่าเต็มของมันเนี่ยจะสามารถแบ่งออกเป็นสองจังหวะนะครับผม โดยการกด เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู ก็จะเป็นท่าละท่าจังหวะแรกจะเป็นการปาหมอกลงพื้นนั้นนั้นนั่นเองนะครับผม จะเป็นการปาหมอกลงพื้น ทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นหมดสติ เป็นระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม วินะนะครับผม แต่ว่าถ้าเรากดเหมือนเดิมนะครับผม โดยการกด เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู สองครั้ง แล้วก็เว้นระยะแป๊บหนึ่งแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นการใช้ท่าเหมือนกับว่าเป็น ไงล่ะท่าแยกเงาของพวกนินจานะฮะ ก็จะโจมตี ฝ่ายตรงข้ามด้วยท่าร่างแยกเงาอะไรประมาณนี้แหละ ต่อไปท่าที่สองจะเป็น ท่าหายตัวนะครับผม โดยการกด เอ ดี เอส นะครับผม จะเป็นการหมุนตัวอย่างนี้นะ ก็จะเป็นท่าหายตัวนั่นเอง ต่อไปจะเป็นท่าสุดท้ายเลยนะครับผม ท่านี้จะเป็นท่าปิดชีพนั่นเองนะครับผม ซึ่งท่านี้จะมีความแรง พอๆกับมีดสั้นเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเราถ้าเราใช้ถูกวิธีเนี่ย แล้วก็ สามารถชนะได้ด้วยท่านี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเราใช้ผิดวิธีเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยแหละจะตายไปนะครับผม <laughs> โดยการกด อ่า A อืม โดยการกด A D W S แล้วก็คลิกนะครับผม มันก็จะเป็นการปิดชีพตัวเองนะครับผม เอาละครับผม โดยรวมแล้วก็ คอมโบของอาวุธนินจาก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวต่อไปท้ายคลิปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมี เทคนิค คอมโบ ที่ที่ผมที่รู้มานะ เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวให้ดูเลยว่า คอมโบของแต่ละอาวุธมาเนี่ย มันมีคอมโบอะไรบ้างนะครับผม เอาล่ะ งั้นก็ไปดูกันเลยนะครับผม เอาล่ะ ไปดูกันเลย